พ่อ
อืม
อยากไปกินขนมจีนที่นครน่ะ
นครสวรรค์
อืม
นครนายก
อืม
นครปฐม
อืม
ที่ไหน
นครศรีธรรมราช
โอ้ยไกลอ่ะ
แอบจะกินกินให้ได้กินให้ได้ และแล้วก็ถึงนครศรีธรรมราชค่ะ ไปดูการทำเส้นสดกันสวัสดีค่ะ นี่มาแล้ว เส้นสดเลยทุกคน สดกว่านี้ไม่มีแล้วแหละ นี่ พ่ออย่างนี้คือหนูสั่งปุ๊บแล้วค่อยทำเหรอคะ คือทำสดๆเลยอย่างนี้เหรอคะ
ถ้าไม่สั่งก็ไม่ทำ
ถ้าไม่สั่งก็ไม่ทำ นี่ อ๋อไม่ได้ทำทิ้งไว้ สดๆเลยทุกคน ปึ้ง ปึ้งได้แล้วค่ะแต่ที่สำคัญทุกคนดูผัก ดูอาณาจักรผักค่ะ มากมายสะอาดสะอ้านนี่ไปกินกันทุกคนมาแอบดูค่ะ มากนี่ นี่อันนี้คืออะไรคะแม่
น้ำพริกหวาน
น้ำพริกหวาน
จ้าเนี่ยกุ้งสด
น้ำ อ๋อใส่กุ้งสดเหรอคะ
จ้า
อ้าวหนูนึกว่าใส่ปลามาตลอด
ไม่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 
ต้องใส่กุ้ง
เอ่อปลาปลาคือไอ้สองตัวนี้น้ำยาปลา
น้ำยาปลา
น้ำยากะทิ
อ๋อ
ใช้ปลาแต่ว่าน้ำพริกหวานใช้กุ้ง
ใช้ปลา กุ้งอ่า
จ้า
แม่จะกินต้องได้กินไหมล่ะ นี่คือจะกินอาหารใต้อ่ะทุกคน เราก็ต้องมากินที่ใต้ไง ใช่ปะ เออกินค่ะ มา โอ้ยดี นี่คือทำเพิ่งทำเลยอ่ะเธออ่ะ
อืม
นี่ค่ะ แล้วดูนะนี่ นี่ นี่ อืม
อืม
ชอบมาก นี่ค่ะ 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 กินยังเธอกินเข้าไปยัง
อย่าง เส้นเขาต่างมาก
รอ
คนละ คนละโลกเลย
ยังไงยังไงสิพูดสิพูดเธอพูดออกมา
ลองกิน ลองกิน
รอรอ
ชนะเลิศ
คือเขาจะมีความแบบว่า เด้งๆเนาะ
อืม
ใช่ป่ะ
ในกรุงเทพหาอย่างนี้ไม่ได้
แล้วก็อาจจะหาได้เราอาจจะไม่เจอ เผื่อหลายๆคนแนะนำมาได้นะคะ แต่นุ้ยชอบความแบบ
เส้นเขาหนึบแล้วเป็นเส้น
ความ ความแกงของแม่ ที่เป็นแกงที่แบบว่า แม่ทำแกงอร่อยอ่ะ แม่ทำแบบ เหมือนกินที่บ้านน่ะ เออ ให้รู้ รู้สึกอย่างนั้นเลยอ่ะ อืม
แต่เส้นชนะเลิศมาก
ทุกคน อืม โอ้ อืม อืม ผัก อืม อร่อยมาก อืม
อะไร
ขอไข่ คือจริงๆแล้วอ่ะ นุ้ยไปเห็นคลิปคลิปนึง
อืม
จริงๆแล้วเวลาวิธีการกินเส้นน่ะ ถ้าจะกินให้ถูกต้อง ต้องตักขึ้นมา ด้วยความที่เป็นเส้นสดเนาะ แล้วตัด
อืม
เอาไหมอ่ะ
อืม
นี่ อืม
อะไรชะอมอ๋อกฐินต้องยอมรับเส้นที่นี่สุดยอด
มา แล้วเส้นสดกับเส้นหมักต่างกันยังไง
ฮะ
เวลากินเส้นสดกับเส้นหมักต่างกันยังไง
เส้นหมักคือที่ขายตามตลาดอะที่ขายเป็น
คือนึกว่าเขาจะไม่เด้งนะ
เข่งๆอ่าเส้นหมักจะจะจะนิ่มๆไม่เด้ง
ใช่ไหม อืม แต่ถ้าเส้นสดอาจจะมีความเด้งเพิ่มขึ้นมา ชอบตรงที่ว่าคุณพ่อเขานั่งกำกับ คุณพ่อนั่งกำกับไปเลย
การกดเส้นใช่ไหมเพราะที่เขาเขียนในเขาโม่ข้าวเอง
โม่แป้งเอง
นี่ไงเจ้าแรกเมืองนครโม่แป้งเองเอาข้าวมาบดเอง
อืม
เขาที่ดี
อยากปลูกเอาไปปลูกที่บ้านอะ
อะไร
มะกอก ก็
โอ้โห
ก็คือถ้าชุดเล็กนะคะ ก็จะเป็นแกงสามอย่างนี้
สามอย่างนี้สั่งเขียวหวานเพิ่ม
แล้วก็จะเป็นเอ่อ เส้นขนมจีนสด แต่อันนี้คือสั่งได้แกงเขียวหวานนะคะ
เนี่ยเส้นเขาเหนียวหนึบช้อนติดช้อนเลยอะแต่ไม่แต่ไม่พันช้อนนะ
อืม
คือเหนียวแบบเหนียวแบบ al dente เหมือนกินสปาเกตตี้
เอาเดนเต้ อืม
เหนียวแล้วมีความกรุบกรุบในเส้นนี้
แล้วตัวแล้วตัวแกงเป็นไงฮะ
แกงดีไม่ แกงเขียวหวานที่ไม่ได้แบบแกงแบบหวานเนี่ย
อ่าฮะ
แกงกำลังพอดีแล้วก็ไม่เผ็ดมาก
จ้ะ เส้นใหญ่มาก เส้นจับเส้นใหญ่มาก
เส้นดีจริง
เป็นอย่างไรอะ อืมหอม หอมกะทิ แล้วมีเนื้อกุ้งหนึบๆขณะนี้ก็ต้องส่งตรงถึงบ้านค่ะ นี่ ถึงขนาดลุกขึ้นมาตักเลยเหรอคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยแกงไก่อร่อย
นี่ ไปกินกันได้นะคะ
ขนมจีนก็อร่อย
ขนมจีนก็อร่อยใช่ไหม เส้นเหนียวนุ่มนะ
อ่าขนมจีนดี
เพราะฉะนั้นไปกินกันได้นะคะ ร้าน
ขนมจีนแม่แอดเส้นสด
อันนี้อะไร
ขนมจีนเส้นสดแม่แอ๊ด
อืม
อันนี้อร่อย
อันนี้อร่อย
อะไรพ่ออืม
ออกหวาน
อันนี้ก็คือว่าแกงหวาน เขาเรียกว่าแกงหวาน แล้วก็ใส่กุ้ง อ่า นี่นะคะ เวลาเรากินอะไรอร่อย เราก็ต้องเอากลับมาให้บุพการีเรากินนะคะ บินไปเพื่องานนี้เลยนะเนี่ย เหรอ เหรอ
ไม่เชื่อ
นี่ผักอะไรอ่ะ